ปล่อยหลักฐานเด็ดมาอย่างต่อเนื่องในเพจ Happy Melon Official ที่ล่าสุดมีผู้ติดตามเกือบล้านแล้ว เกี่ยวกับคดีของสาวแตงโมนิดา ที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นคนอัปเดตข้อมูลเหล่านั้น ล่าสุดเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่สาวแตงโมนั่งอยู่บนหัวเรือ พร้อมพูดกับคนถ่ายว่า โอ้โห คลื่นขนาดนี้ดีกว่าอยู่กับแฟนที่บ้านอีกนะคะ บ่งบอกว่าเจ้าตัวนั้นแฮปปี้แบบสุดๆซึ่งได้มีการเขียนข้อความอีกว่า ขนาดนั่งเรือเล่นคลื่นยังกระแทกขนาดนี้ แล้วเราจะไปฉี่ท้ายเรือได้หรอ ใช่ไหมเพื่อนรัก ซึ่งตอนนี้มีผู้เข้าชมคลิปดังกล่าวแล้วกว่า สามจุดสี่ ล้านครั้ง เอาเป็นว่าต้องมารอลุ้นละค่ะว่าจะมีอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่าค่ะ
โอ้โหคลื่นขนาดนี้ ดีกว่าอยู่กับแฟนกลางคืนที่บ้านอีกนะคะ มันกระแทกดีค่ะ อาทิตย์เขาไปแล้วใช่ไหมต้องมาอยู่แถวนี้